สวัสดีครับ มาพบกับรุ่งครับ หนุ่มหน้ามนคนหน้าหล่ออีกแล้วนะครับ จาก YouTube Channel ที่ดินถูกทำเลดี หนึ่งห้าเก้า นะครับ วันนี้รุ่งครับพามาดูที่ดิน ติด lake สวยงามนะครับ ติด lake สวยงามที่ท่านเห็นอยู่ด้านหลังอยู่นี้ เดี๋ยวรุ่งครับพาไปดูไปชมที่ดินนะครับ จริงกันนะครับ ที่ดินแปลงนี้เนี่ยอยู่สุวินทวงศ์เก้าสิบหกนะครับ อยู่ในสนามกอล์ฟสุวรรณภูมิกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับนะครับ ที่ดินด้านหน้าติดถนนคอนกรีตแบบนี้เลยเนี่ยครับ ถนนคอนกรีตแบบนี้สวยงามมากครับ หน้ากว้างที่ดินเนี่ยสิบหกเมตรเลยนะครับ จากธง เนี่ยครับ จากธงแดงเนี่ยนะฮะ ธงแดงที่ท่านเห็นนะฮะ ก็ยาวมาถึงธงแดง นะครับ แปลงเดียวสุดท้ายนะครับ แปลงติด lake สวยงามตามท้องเรื่องอีกแล้วนะครับ รุ่งครับ เปิดขายราคาและเงื่อนไขพิเศษอีกแล้วนะครับ สำหรับท่านที่อยากมีที่อยู่อาศัยแนว พรีเมียมนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะเห็น กรีนสนามกอล์ฟสุวรรณภูมิกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับนะครับนี่ฮะ วิวสนามกอล์ฟนะครับ วิวด้านหลังติด lake ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตแบบนี้ แปลงเดียวสุดท้ายนะครับ แปลงเดียวสุดท้ายเลย ราคาและเงื่อนไขพิเศษอีกแล้วนะครับ เหมาะกับการลงทุน เหมาะกับการสร้างที่อยู่อาศัยนะครับ จะเป็นสไตล์รีสอร์ทนะครับบ้านพักตากอากาศนะครับ ด้านด้านหลังเนี่ยติด lake เลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ดินกันนะครับ สุวรรณภูมิเก้า สุวินทวงศ์เก้าสิบหกนะครับ เดินทางสะดวกมากนะครับ ห่างกรุงเทพเพียง สี่สิบ กิโล สี่ถึงห้าสิบ กิโลเท่านั้นนะครับ ห่างตัว เขตหนองจอกเนี่ย ห่างเขตหนองจอกประมาณสักสิบ กว่ากิโลนะครับ มีนบุรีก็สิบกว่ากิโลเช่นกันนะครับ ไม่ห่างไกลความเจริญนะครับ แถวนี้เนี่ยจุดยุทธศาสตร์ อี อี ซี ต้อนรับ อี อี ซี เลยนะครับ ห่างเมืองใหม่ทาเกะทาวน์เนี่ยเพียงไม่ถึงห้ากิโลนะครับ เพราะฉะนั้นเดินทางออกฉะเชิงเทราออกพัทยาออกชลบุรีได้สะดวกมากนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรุ่งครับพาไปดูไปชมที่ดินกันนะครับ นี่เลยครับที่ดินแปลงเริ่มต้นจากตรงนี้นะครับธงธงแดงๆนี้นะครับ แล้วก็นี่ติดถนนคอนกรีตหน้ากว้าง สิบหก เมตรเลยนะครับ ถึงธงแดงนั่นเช่นกันนะครับ เดี๋ยวเราลงเข้าไปดูที่ดินกันนะครับ นี่นี่คือในในแปลงนะครับ เนี่ยครับที่ดินเกือบเสมอถนนคอนกรีตในโครงการสนามกอล์ฟนี้แล้วนะครับ นี่สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ สิบ หน้ากว้าง สิบหก เมตร ลึก สี่สิบ กว่าเมตรนะครับ สี่สิบเอ็ด เมตรโดยประมาณนะครับนะที่ท่านเห็นลิบๆอยู่นั่นคือคลับเฮาส์นะครับ เห็นคลับเฮาส์สนามกอล์ฟนะฮะครับนี่นี่คือตรงกลางแปลงนะครับ เพราะฉะนั้นที่ดินแปลงนี้ ไม่ต้องถมเยอะนะครับ เกือบเสมอถนนคอนกรีตน้ำไฟไม่ห่างครับนี่ฮะ ต่อขยายมาไม่ไกลนะครับ ตรงนี้มีทั้งหมดเนี่ยสิบ สิบห้าแปลงเราขายหมดเกลี้ยงและและว่างแปลงเดียวแปลงสุดท้ายนี้ครับนี่ครับ สนนราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตารางวา หรือว่าเบ็ดเสร็จนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ตารางวาในรวม สองล้านสี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ สนใจทักมา inbox มาคุยกันเนี่ยครับนี่ด้านหลังติด lake อย่างนี้เลยครับตั้งแต่ธงแดงเนี่ย เนี่ยครับแนว แนวเลคเนี่ยครับถึงธงแดงนี้เนี่ยครับ ดูหลังด้านหลังแปลงเนี่ยครับ สวยงามมากนะครับสุวินทวงศ์เก้าสิบหกเดินทางสะดวกนะครับไม่ไกลไม่ห่างไกลความเจริญนะครับ นี่ครับในสนามกอล์ฟวิวนี้สวยงาม นี่ฮะ สวยมากจริงๆนะครับสวยงามตามท้องเรื่องเลย นี่ฮะ นี่ สนใจทักมา inbox มาครับแปลงเดียวสุดท้ายแล้ว สองล้านสี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับหนึ่งร้อยหกสิบสามตารางวานะครับเราขายสดก็ได้ผ่อนก็ยินดีครับ เงื่อนไขในการผ่อนเนี่ยง่ายๆชิวๆนะครับท่านวางดาวกับทางเราเพียง ห้าหมื่น แล้วก็เข้าใช้ประโยชน์ที่ดินแปลงนี้ได้ทันทีนะครับแล้วก็ผ่อนกับทางเราแบบปลอดดอกเบี้ยฟรีดอกเบี้ยไปหกสิบเดือนหกสิบงวดได้เลยนะครับ เนี่ยครับสนใจทักมาคุยมาเจรจานะครับยินดีพิจารณาทุกเงื่อนไขแปลงเดียวสุดท้ายนะครับติดเล็กสวยงามจริงๆเลย รุ่งครับจัดให้นี่ฮะ อ่า โอเคสุวินทวงศ์เก้าสิบหกนะครับ หนองจอกกทม สนใจ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด เก้า สาม เก้า สี่ เก้า หกรุ่งครับรอ อ่าท่าน มาชมมาดูมาตัดสินใจนะครับจะลงทุนก็ได้นะครับลงทุนผ่อนผ่อนและเก็งกำไรไว้นะครับแล้วก็ <coughs> หรือว่าจะสร้างบ้านอยู่อาศัย อย่างที่บอกนะครับเหมาะจริงๆนะครับพร้อมนะครับที่ดินแปลงนี้พร้อมมากติดถนนคอนกรีตแบบนี้ นะ แปลงเดียวสุดท้ายครับ ขอบคุณครับ